บางทีเราเครียดเราจับน้องหนูแล้วโอ้เรา โอ้มีความสุขมากขึ้นเลยค่ะ เลยขึ้น หืม ตาขาวๆ แต่กี่โฮสวัสดีค่ะทุกคนใบไม้นะคะใบไม้เป็นลูกครึ่งไต้หวันค่ะวันนี้ใบไม้มาแนะนำสมาชิกใหม่ค่ะมามาดูกล้องหน่อยมาดูกล้องหน่อย ใบไม้มีหนูสามตัวค่ะเป็นหนูแกสบี้ค่ะชอบน้องมากเลยบางทีอ่ะก็รู้สึกน้องเหมือนแมวเหมือนหมาเชื่องมากเลยค่ะอยู่กับเขามีความสุขมากเลยวันนี้อ่ะก็จะมาทำความสะอาดกรงด้วยแนะนำน้องหนูให้พี่ๆเพื่อนๆรู้จักค่ะหนูในภาษาจีนเราเรียกว่า 老鼠 lâo shû ค่ะมีใครก็ชอบ 老鼠 บ้างนะคะหรือว่าใครที่บ้านมีเลี้ยง 老鼠 ไหมคะ พื้นของน้องหนูใบไม้จะใช้เป็นผ้าค่ะ น้องหนูเขา ไม่ค่อยมีกลิ่นค่ะไม่เหม็นค่ะ น้องตัวนี้เขากลัวคนไม่ค่อยชอบให้ให้ใครมาจับ อันนี้เป็นผ้าของน้องหนูค่ะน้องหนูชอบผ้าอันนี้เวลานอนพักผ่อนน้องก็จะทับตรงผ้าพิงไว้ค่ะ เหมือนแบบนี้ค่ะ ถ้าน้องดีใจมากเขาก็จะวิ่งค่ะและวิ่งเร็วมากเลยนะ นอกจากวิ่งเขาก็จะกระโดดด้วยนะเพราะว่าเขาดีใจมากเลย บางทีก็จะวิ่งกันสามตัวเลยนะ ถ้าหนูโดนจับแล้วสบายเกินไปเขาก็จะยืดตัว แล้วก็มีเสียงเรียกออกมาด้วยนะ ใบไม้ทำความสะอาดกรงก่อนนะคะ ค่อยมาแนะนำแต่ละตัวให้พี่เพื่อนๆรู้จักค่ะ ข้างล่างเป็นแผ่นของน้องหนูค่ะก็จะ หนึ่งอาทิตย์ก็จะเอามาซัก แล้วก็เอามาตากค่ะ ซักอันนี้ไม่ยาก เอาเอาไปถูก็ได้แล้ว แล้วก็อันนี้ดูดซึมน้ำได้ดีด้วยนะ แล้วก็ราดน้ำค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองค่ะ ใบไม้จะมาทำความสะอาดกรงค่ะ และจะมาคุยกับพี่ๆเพื่อนๆด้วย เพราะอะไรอยากจะเลี้ยงน้องค่ะ ใบไม้เป็นคนที่ชอบหมามากเลย บ้านใบไม้เคยเลี้ยงหมาตัวหนึ่งชื่อเจ้าเหลืองค่ะ ใบไม้ชอบน้องเขามากเลย แต่ก็ด้วยรู้สึกว่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวต้องใช้เวลาดูแลนานมาก ก็เลยอยากจะเลือกน้องหนูค่ะ เพราะว่าน้องหนูไม่ใหญ่มาก ก็เล็กพอดีค่ะ ก็เลือกเลือกเลือกอ๋อก็เจอน้องหนูหนูแกสบี้ค่ะ ที่ไทยเรียกหนูแกสบี้ค่ะ ตอนแรกมีแค่สองตัวนะ ตัวสีเทากับสีเหลือง แล้วก็หลังๆก็รู้สึกว่า เขาน่ารักมากเลย อยากจะเพิ่มเพื่อนเข้ามา ก็เลยเลือกน้องสีสีกาแฟ ตัวหนึ่งเข้ามาค่ะ ก็เลยมีสามตัว บางทีเราเครียดเราจับน้องหนูแล้วอ๋อเรา อ๋อมีความสุขมากขึ้นเลยค่ะ โอเค ตอนนี้เรามาทำความสะอาดกันนะคะ และแป๊บเดียวใบไม้จะมาแนะนำแต่ละตัวให้ทุกคนรู้จักค่ะ ไม่รู้ว่ามีใครก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงด้วยไหมคะ หรือว่าใครก็เลี้ยงหนูเหมือนกันไหมคะ คอมเมนต์ให้ใบไม้รู้ได้ด้วยนะคะ
นี่นะ ฉันนะ ไป จิงจ้าจิงจ้านะ
น้องหนูปกติจะกินหญ้าค่ะ เป็นหญ้าทิโมตี้ค่ะ ตอนนี้มาแนะนำน้องหนูกันนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าหยดเฉียนค่ะ หยดเฉียนเป็นใบไม้ตั้งชื่อเป็นภาษาจีนค่ะ แปลว่ามีเงินค่ะ อยากให้เงินทองเข้ามาค่ะ ก็เลยตั้งชื่อว่าหยดเฉียน ตัวนี้เป็นน้องสีเทาค่ะ อายุประมาณหกเดือนแล้ว เอ่อ น้องตัวนี้อ่ะตาเขาใหญ่มากเลยนะ แล้วตาขอบตาเป็นสีขาว โอ้น่ารักมากเลยนะ เหมือนโดนโดนเพื่อนฉก <laughs> สองข้างเลย น่ารักด้วย เขาชอบเล่น แล้วชอบจ้องเพื่อนตลอดเลย ชอบสังเกตคน เวลานั่งข้างๆอยู่เฉยๆ น้องก็จะมองมา รู้สึกแปลกมากเลย เขาก็จะอยู่นิ่งๆ แล้วก็มองคนด้วย น้องตัวนี้ชื่ออาจ่ายค่ะ อาจ่ายเป็นภาษาหมิ่นหนานไต้หวันค่ะ มาจากฟ้าฉาย ฟ้าฉายเป็นขอให้ร่ำรวยค่ะ ตรงนี้มีสีขาวๆ แล้วก็ข้างหลังมีใส่กางเกงสีขาวด้วย น่ารักมากเลย สีของมืออาจ่ายเป็นสีกาแฟ และเท้าของอาจ่ายเป็นสีขาวค่ะ น่ารัก ตัวนี้ แต่ตัวนี้จะเขินนิดหน่อยเขาชอบชอบนอน เวลาอาจารย์เขาเขานั่งอยู่เฉยๆนะ ประมาณห้าวินาทีก็หลับตาไปเลย ตัวนี้ชอบนอนมากเลย ไปไหนก็ชอบนอน เวลาไม่ได้สังเกตอุ๊บก็นอนไปแล้ว นอนทั้งวันเลย อาจารย์เป็นน้องที่จะกลัวๆหน่อยค่ะ เป็นขนเป็นขนหยิกค่ะ อันนี้ อาจารย์ใจน้องเขาไม่เหม็นเลยนะ เป็นน้องที่ไม่ค่อยมีกลิ่นค่ะ ชอบมาก บางทีก็ชอบลูดน้องแบบนี้ด้วย <laughs> เออโอเค อาจารย์ไปเล่นกับเพื่อน น้องตัวนี้ชื่ออุจีค่ะ เป็นมาจากภาษาหมี่หนานฮั่วแปลว่ามีเงินเหมือนกันค่ะ แต่เขาฉลาดมากเลยนะ เป็นหนูสามตัวข้างในอ่ะ ที่ฉลาดมากเลยนะ
เลยขึ้นหืม ไปตาขาวๆหืม เมื่อกี้ลุกดิ ไปขึ้นนอนหลับเหรอฮะ ไปขึ้นนอนหลับเหรอ หลับไปเหรอ หลับไปอ่ะเมื่อกี้เนี้ย
ทั้งสามตัวเป็นผู้ชายหมดเลยค่ะโอเคแล้วอุจีไปเล่นกับเพื่อน โอเคค่ะ คลิปก็ถึงตรงนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องใบไม้ด้วยนะคะ และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ถ้าชอบคลิปนี้แชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆได้เลยค่ะ โอเค เราเจอกันคราวหน้านะคะ 再见。